ไอ้เหี้ยนี่บ่นบ่นไอ้สัส
อะไรวะ บทแบบนี้ก็มีลูซิโอแล้วไงเอาอะไร แม่มาถึงก็โดนยิงอะไรก็ไม่รู้ตึ๊กตึ๊กตึ๊กแรง
โอ้ซอมบ้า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  อืม วัดแตกก่อนเลยกู
ข้างบนอ่ะเออโดดเข้าไปดิ เจ้าห้านัดยิงไม่โดนสักนัดติดแท็บอีกกู นั่นไงสวยงามจริงๆ
อืม นี่ไง อยู่แล้ว
You raise me up ติดแท็บอีกแล้วเจ๊ กลางโลกน่ะเออ สัตว์มุกแบ็กอะไรเราอยู่กู
ตายด้วยนะ
เก็บแม่มึงหมดจัดเอาอะไรกู
โดนแน่
ย่านแหละครับผู้ชม
อืม
ยิงใครไม่โดน ค่าหนึ่งได้เหรียญเงินงงใจจริง
ตาย มีเทเซอร์แล้ว
ลูซิโอเขาเป็นสายเขียวหรืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยฮิวหน่อย เออฮิวนิดนึง ไอ้เหี้ยฟาร่ามันข้างแล้ว ฟาร่ามันข้างเอาแม่ง ไอ้ยูอะไร
มึงไปเว็บวิวใครวะ
มันโอ้ยมันอันตีนี่นา ไม่ work ว่ะตัวนี้ไม่ work ว่ะ ตายไปบูกี้แมน
โคตรห่วยไอ้เหี้ยแม่งคนเล่นไปเนี่ย
ไปหนึ่ง
อืมพอเล่นอย่างนี้ปุ๊บฆ่าได้เลยเว้ย
เยอะ <laughs>
ติดเหี้ยอะไร
อ้อมโดนอะไร แล้วติดอะไร
ไอ้ลูซิโอสายเขียว
ใช่ใช่ไม่ใช่สายเขียวไม่ใช่รักธรรมชาติ
คือแม่งแบบมันเร็วเกินไปอ่ะ
โอ้ย กระโดดด้วยแหละ อ้อมฉันยิงอะไรอยู่ จะเอาไหมล่ะจะเอากับเจ้ไหมล่ะสัตว์
โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อืมเป็นไงล่ะได้สองแล้วจ้า ซอมจะกลับไหมซอมจะกลับหรือเปล่าวะกลับไปไหนเฮ้ย เฮ้ยซอมเวน แถบไปที่เพื่อนเออ ดีกะ รถเข้ากระจกอือ
เรียบร้อย
โอ้ต้องฮิวกันขนาดนี้เลยโอ้โหสเปซช็อตด้วยนะ อะไรจะผลักอะไรคิดดีๆก่อนจะผลักใครอะคิดดีๆว่าเขาอยู่ตรงพื้นหรือเปล่าคิดดีๆก่อน เนี่ย ไอ้ฟาร่านี่น่าหมั่นไส้นะ ยิงแม่ง
อืม
ไอ้นี่น่าจะแวบกลับไปแม่ง อืมพอมกูโดนโซนิก
ไปต่อ ชีวิตเราคือการสอย
ติดแทรป อะไรอะไร อย่าเด้ออย่าเด้อ อืมตาสุดยอดไหมตานี้ เข้าแล้ว บ๊อบไอสัตว์เฮลเดอะเกม
อยู่ดีๆความแม่นก็สงสัยจะเบลอแล้ว
เออไปนอนดีกว่า
ความแม่นแบบหายไปแบบ คือเล็งไม่โดนแล้วอะ
<laughs> ยิงมั่วหมดนะแม็กกี้ยิงไม่โดนเลย ดูเขาหน่อยไปกับแม็กซ์ ทีมเราล่ะ
ตาที่แม่งควรจะมีเพลสเกมสวยๆกว่านี้แม่งเราก็เสือกไม่ได้
อืม